ห้า วิธีทำบ้านให้เป็นสวรรค์ เริ่มครอบครัวตามหลักการอิสลาม หนึ่ง เลือกคู่ครองที่ดี สอง หมั่นพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของภรรยาอย่างต่อเนื่อง สร้างศรัทธาในครอบครัว หนึ่ง ทำให้บ้านเป็นสถานที่สำหรับซิกรุลเลาะห์ในทุกรูปแบบ สอง ทำให้บ้านเป็นกิบและมีการละหมาดสม่ำเสมอ สาม ให้ความสำคัญเรื่องดูอาและสุนนะต่างๆ สี่ อ่านซูเราะห์อัลบะกอเราะห์เพื่อขับไล่ชัยฏอนและพลพรรคของมัน บ้านเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ หนึ่ง สร้างโอกาสให้สมาชิกในครอบครัวได้พูดคุยกัน สอง พ่อแม่นั้นคือครูคนแรกของลูกๆ ปลูกฝังมารยาทและฝึกการอยู่ร่วมกันในสังคม หนึ่ง ฝึกฝนมารยาทการเยี่ยมเยียน ญาติพี่น้อง สอง หากมีข้อขัดแย้งระหว่างสามีภรรยาไม่ควรถกเถียงต่อหน้าลูก สาม อย่านำคนไม่ดีเข้าบ้าน เพราะวันหนึ่งเขาอาจนำสิ่งไม่ดีมาสู่ครอบครัวของเรา สี่ พ่อแม่ต้องเอาใจใส่เรื่องลูกให้มาก ห้า การตักเตือนลงโทษเป็นสิ่งจำเป็น คุณธรรมจริยธรรมนำครอบครัว หนึ่ง สอนความสุภาพอ่อนโยน สอง ร่วมด้วยช่วยกันทำความดี สาม สร้างบรรยากาศความสุขสนุกสนานให้เกิดขึ้นในครอบครัว สี่ เป็นแบบอย่างที่ดีของครอบครัว ร้อยพันคำสอนไม่เท่ากับหนึ่งแบบอย่าง เนื้อหาบทความอาจารย์ปริญญาประหยัดทรัพย์ อันฮัมดุลิลละขอให้ทุกครอบครัวคิดดีประพฤติดี เป็นบ่าวที่ดีของอัลเลาะห์ตลอดไป อามีน